เมนูแรกแตงโมปลาแห้ง คุณลูกค้าอาจจะรออาหารนานสักหน่อยนะครับ พอดีว่าที่ร้านเนี่ยมีพ่อครัวแค่สองคน
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยทานให้อร่อยนะครับ
โห เมนูที่แกสั่งมาหน้าตาน่ากินมากเลยอะแล้วเขาก็ตกแต่งสวยมากเลยเข้ากับบรรยากาศร้านเมนูชาววังอะแก
อยากกินละสิ เมื่อกี้ฉันชวนสั่งแล้วเนี่ยไม่ยอมสั่งเองนะ ฉันนะดูรีวิวมาใครที่เขามากินร้านเนี่ยก็ต้องสั่งเมนูนี้กันทั้งนั้นแหละ ถ้าอาหารพวกแกยังไม่มาเนี่ยฉันขอกินของฉันก่อนนะ อยากรู้ว่ารสชาติเนี่ย จะอร่อยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า หืม รสชาติแบบ
เป็นไงอร่อยไหม
แปลก แปลกมาก ฉันสั่งอะไรมาเนี่ย ฉันผิดหวังมากเลยอะ แตงโมกับปลาแห้งไม่เห็นเข้ากันเลยอะ ของคาวกับของหวาน ทำไมฉันไม่คิดให้ได้ก่อนสั่งเนี่ย ไม่อร่อยเลยอะพวกแก
แก พูดเบาๆหน่อยสิ แกพูดเสียงดังขนาดเนี้ยเจ้าของร้านเขายืนตรงเนี้ยเขาได้ยินแล้วมั้ง
นั่นสิ เขาหันมามองโต๊ะเราหมดแล้วเนี่ย
ก็มันไม่อร่อยจริงๆนี่ ฉันกินไปคำแรกนะ แทบอยากจะคายทิ้งอะ แต่ว่ามันแพงอะฉันก็เลยเสียดาย
มันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่อร่อยจริงๆนะสิ ถ้าพวกแกไม่เชื่อเนี่ยก็ลองชิมดูสิ จะได้รู้ว่ามันไม่อร่อยเหมือนที่ฉันพูดจริง
อืมอืมฉันชิมก็ได้ อืม อร่อย อร่อยมากเลยอะแตงโมเย็นๆกับปลาแห้งหอมๆรสชาติดีมากเลยอะ
อืม รสชาติก็ไม่ได้แย่นะ อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วอีกอย่างเมนูเนี้ยรสชาติก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ
แต่ว่ามันไม่ใช่รสชาติที่ฉันคาดหวังไว้อะแก ฉันคิดว่าอาหารชาววังเนี่ยมันจะอร่อยทุกอย่างซะอีก แต่นี่ไม่อร่อยเลยอะฉันกินไม่ได้อะไม่อยากกินแล้วอะ
เอ้าแล้วแบบนี้แกจะทำยังไงอะแกสั่งมาแล้วด้วยเนี่ย
ถ้าไม่กินก็เสียดาย แต่ถ้าจะให้ฉันกินอ่ะ ฉันก็กินไม่ลงหรอกนะ เมื่อกี้พวกแกบอกว่า อร่อยกันใช่ปะ งั้นเอาไปกินกันสิ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเยอะขนาดนี้เนี่ยพวกเรากินไม่หมดหรอกนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเมนูที่พวกเราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้ว
โธ่ พวกแกไม่เสียดายของที่พวกแกบอกว่าอร่อยเหรอ นี่ เอาไปกินกันเลย ถ้าอร่อยเนี่ยก็แบ่งกันกินเลยสองคนอะนะนะนะ กินเถอะ ฉันเสียดายอะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะสั่งอย่างอื่นมากินแทน
อ่าก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันกับโยอ่ะจะกินแตงโมปลาแห้งกันสองคนเอง
ได้ได้
เออขอโทษนะครับ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรกับเมนูหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ชอบรสชาติหรือว่าอยากติชมอะไรเนี่ยสามารถบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้น
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะเปล่า ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่อยากจะสั่งอาหารเพิ่มเฉยๆนะคะ ฉันขอสั่งข้าวแช่ชาววังเพิ่มหนึ่งที่นะคะ
ครับ ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ นี่ กินกันเลยนะ กินกันก่อนเลย
งั้นเราคิดเงินกันเลยไหม
อืม
เก็บเงินหน่อยค่ะ
ครับ อาหารรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ เมนูไหนไม่อร่อยเนี่ยสามารถติชมได้เลยนะครับ
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ของคุณลูกค้าทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
ฉันสแกนจ่ายนะคะ
ด้านหลังเลยครับ
จ่ายแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
มา เรามาคิดค่าอาหารกันดีกว่าเนาะ ของปอเนี่ยมีข้าวแช่ชาววังหนึ่งชุดสองร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็แตงโมปลาแห้งสองร้อยห้าสิบบาท รวมเป็นห้าร้อยสี่สิบบาท ส่วนของโยเนี่ยมีแกงระแวงเนื้อสองร้อยแปดสิบบาทนะ
ฉันโอนแล้วนะ
อ้าวนี่แกโอนไม่ครบหรือเปล่าอ่ะทำไมโอนแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเองอีกสองร้อยห้าสิบล่ะ
ฉันโอนครบแล้วนะ ก็ของฉันอะมีแค่ข้าวแช่ชาววังสองร้อยเก้าสิบบาท
อ้าวแล้วแตงโมปลาแห้งที่แกสั่งล่ะสองร้อยห้าสิบบาทไง
แตงโมปลาแห้งฉันไม่ได้กินนะ พวกแกกินกันสองคนก็หารกันเองดิ
เอ้าแต่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนสั่งนะแกเป็นคนสั่งจะให้พวกเรามาจ่ายแทนได้ไงอ่ะ
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เป็นคนกินปะแล้วฉันต้องจ่ายด้วยหรอ
แต่เธอเป็นคนสั่งมาแล้วพอเธอกินมันก็ไม่อร่อยเธอก็เลยให้พวกเรากินแทนนี่
ใช่แกเป็นคนสั่งเองแท้ๆแล้วที่พวกเรากินเนี่ยก็แกบอกว่ามันเสียดายอ่ะก็เลยกินแทนแกไง
ฉันว่าไม่ใช่ละ ตอนที่ฉันไปกินกับเพื่อนคนอื่นเนี่ย ฉันไม่เคยจ่ายค่าอาหารที่ฉันไม่ได้กินเลยนะ พวกแกนี่มีความคิดกันแปลกๆเนาะ จะมาบังคับให้ฉันจ่ายอาหารที่ฉันไม่ได้กิน ฉันไม่จ่ายหรอกนะ กลับก่อนละ
อ้าว อ้าวเฮ้ยปอ นี่จะไม่จ่ายเงินแล้วก็ออกไปแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ย จะจบง่ายๆแบบนี้ได้เหรอ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาหารกันเองเนี่ยนะ
ยังไม่จบหรอกนะ พวกแกยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันให้ฉันเลย
จ่ายค่าน้ำมันอะไรอ่ะ
ก็ค่าน้ำมันรถไง พวกแกสองคนอะนั่งรถฉันมา เมื่อกี้ฉันเติมค่าน้ำมันไปหกร้อยบาท หารสามก็ตกคนละสองร้อยบาท จ่ายมาด้วยนะ
ทำไมพวกเราต้องจ่ายด้วยอ่ะ ใครเป็นคนขับ คนนั้นก็จ่ายไปสิ
ใช่พวกเราสองคนอ่ะแค่นั่งมาด้วยเฉยๆอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะแกก็เป็นคนไปรับพวกเรามาจากบ้านเองแท้ๆแกเต็มใจด้วยนะแกอย่าลืม
โอ้โห นี่พวกแกเอาคืนฉัน เพราะฉันไม่ได้จ่ายค่าแตงโมปลาแห้งใช่ปะ แล้วมันเกี่ยวกันตรงไหนอะ พวกแกนั่งรถฉันมาที่ร้านนี้นะ ขึ้นรถก็ขึ้นมาด้วยกัน ลงรถก็ลงด้วยกัน ไม่รู้แหละ ยังไงพวกแกก็ต้องหารค่าน้ำมันกับฉัน จ่ายมาเลย
เออเออเออฉันจ่ายก็ได้ โยเดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อนแล้วกันนะ ฉันกับโยสองคนเนี่ยสี่ร้อยบาทใช่ปะ
อืม
อ่ะ ฉันโอนไปละส่งสลิปไปให้แล้วด้วย
เอ้า ทำไมโอนมาแค่ร้อยห้าสิบอะ ไหนบอกว่าจะโอนมาสี่ร้อยไง
ฉันก็เอาค่าสี่ร้อยบาทอันนั้นอะไปลบกับค่าแตงโมปลาแห้งที่แกไม่ได้จ่ายสองร้อยห้าสิบบาทนี่ไงแกก็เลยเหลือค่าน้ำมันแค่ร้อยห้าสิบบาท
ทำดีมากฮันนี่
อุ๊ย พวกแกทำแบบนี้ได้ไงอะ
เพื่อนของคุณทำถูกแล้วล่ะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมต้องเข้ามาพูดแทรก แต่ผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ที่คุณสั่งเมนูนี้มา พออาหารอร่อยไม่ถูกปากของคุณคุณก็ให้เพื่อนของคุณทานแทน แบบเนี้ยมันเป็นการมัดมือชกให้เพื่อนเขาจ่ายเลยนะครับ ใครที่สั่งอาหารอะไรมาก็ต้องเป็นคนจ่ายเองไม่ใช่ว่ามาปัดความรับผิดชอบให้คนอื่นเขาจ่าย อีกอย่างนะครับ พอคุณทานอาหารไปแล้วอาหารไม่ถูกปากของคุณเนี่ยคุณควรจะแจ้งกับทางร้านนะครับทางร้านจะได้ปรับปรุงให้ใหม่ พอเรื่องความอร่อยเนี่ยเป็นเรื่องความรับผิดชอบของทางร้านอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยระวังเพื่อนไม่คบนะครับ
ค่ะ ฉัน ฉันทราบแล้วค่ะ พวกแก ฉันขอโทษนะ ที่ฉันสั่งมาแล้วแล้วฉันไม่จ่ายอ่ะ ความจริงแล้วฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบอ่ะ เดี๋ยวฉันโอนค่าอาหารคืนให้นะ
เออไม่ต้อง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 โอนแล้วแหละ ฉันก็ หักค่าแตงโมปลาแห้งไปแล้วเมื่อกี้ไง ถือว่าหายกันแล้วกันนะ
อย่างนั้นฉันก็ฉันขอโทษจริงๆนะ